มาค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนเราเอ่อราตรีนั้นอีกยาวนานนะคะ เราก็ตื่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาแก้แฮงกันด้วยแบบกาแฟจักลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็มาปิ้งขนมปังกินค่ะ เออเมื่อยล้าแอแลอีหลีค่ะเมื่อคืนก็แบบเออตื่นเช้ามาจักหน้อยนึงก็บ่ได้ตื่นเช้าปานใดค่ะ ก็ตื่นสวยอยู่นะคะกะลงมาหากับคงกับข้าวกินนะคะมื้อนี้มิวก็เฮ็ดกับข้าวเป็นข้าวต้มหมูนะคะ แล้วก็ไข่เจียวแล้วก็อ่าตอนแรกก็คิดว่าจะมีไข่กระทะบ่มีนะคะ เป็นผัดลูกชิ้นนะคะนางก็ผัดแซ่บอยู่ค่ะ มีไข่เจียวผัดลูกชิ้นแล้วก็ข้าวต้มนะคะ อาหารข้าวสวยร้อนๆนะคะ ประมาณเท่านี้ในเมนูแก้แห้งของเขานะคะต่อจากนั้นค่ะเขาก็มาเริ่มต้นแต่งหน้ากันเลยค่ะ ลงสีเสียที่เขาเตรียมมานะคะหลังจากนั้นก็ลงครีมกันแดดของเขาอนิซ่ากันแดดเหมือนเช่นเคยนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดส่องสอดทั่วใบหน้านะคะ กระทาไปทั่วหน้าทั่วทั้งคอพร้อมนะคะ กันแดดตัวนี้ดีใส่ดีค่ะต่อจากนั้นก็มาลงรองพื้นกันด้วยรองพื้นของ เค เอ็ม เอ นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าปกปิดแน่นเวอร์แล้วก็แน่นเปี้ยแล้วก็แบบปกปิดแน่นทนนานเขาก็เลยลองมาซื้อมาใส่นะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ เมื่อนี้สังเกตดูได้ว่าหน้าเขามันไม่ค่อยติดรองพื้นเท่าใดแม้หน้าเขาเริ่มผิวหน้าแห้งแบบแห้งเยอะแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออต้องไปรับการโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์ก็หรือทำเมโซหน้าสักนิดนึงนะคะ งานหน้างานผิวต้องเข้าแล้วค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าผิวหน้าเขาแห้งมากใส่มอยเจอไรเซอร์ก็บ่เกิดผลนะคะ ต้องพึ่งหมอเท่านั้นนะคะ จากนั้นค่ะเขามาโบกตาใต้ตาที่มันแหล่ๆคล้ำๆที่เมื่อคืนเขาเล่นเกมกันสนุกสนานกับโมไปนะคะก็ใช้คอนซีลเลอร์ของชิเชโดนะคะใต้ตาจากน้อยนึงนะคะ โบกไปจากน้อยนึงต่อจากนั้นค่ะเขามาใส่ลิปของ แม็ก นะคะ ที่เขาติดมาในกระเป๋านี่แหละค่ะ เป็น base ก่อนที่จะลง blush on นะคะใต้ตาจากน้อยนึงค่ะ ให้ลองดูอ่องตองอ่องตองแบบกระชากไว้กับเขามาจากน้อยนึงเนาะเออช่วงนี้ลองแก้มกับมาแล้วล่ะ <laughs> อ่ะต่อจากนั้นค่ะก็ใส่แป้งรูเซีย translucent ของรูเซียนะคะ เป็นแป้งโปร่งแสงนะคะกระซับซึมซับรองพื้นไปก่อนนะคะ ใส่พัฟชิเชโดนะคะ เกลี่ยทั่วทั้งหน้าทั้งลำคอพร้อมนะคะ แต่งไปค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งฝุ่นอัดแข็งของแป้งเจ้านางนะคะ สีเข้มกว่าแป้งเมื่อกี้นิดนึงนะคะทาคอพร้อมค่ะคอจะแบบขาวกว่าหน้านะคะอย่าให้มันกระเดิดกระเด้งจนเกินไปค่ะ อย่าให้มันอกโลกอักลากนะคะ ก็ใส่แป้งในการปัดไปนะคะ ต่อจากนั้นค่ะมาเขียนคิ้วกันด้วยดินสอเขียนคิ้วของเมอรินดานะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วของเป็นแบบ auto นะคะ ค่อยๆวาดไปตามโครงคิ้วที่เขากันไว้นะคะ สังเกตเบื้องค่ะเมื่อนี้จะมีสิวอกปกอยู่ตรงกลางหน้าผากนะคะ แบบ <laughs> เป็นสิวสาววัยสี่สิบแรกขบเพาะของเรานั่นเองนะคะ ก็บีบไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อจากนั้นค่ะใส่ palette ของ Too Faced นะคะ สีเข้มๆจากน้อยนึงก็กลบคิ้วให้มันทอกันนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันกระเดิดกระเด้งกับเกียร์เกียร์ใส่มือเกียร์ให้มันทอกันนะคะ จากนั้นไล่สันดังให้มันมีดังค่ะก็ใส่สีน้ำตาลอ่องต้องเมื่อกี้นี้นะคะ ต่อจากนั้นก็สี สาม ซีค่ะมาทาตรงเปลือกตานะคะ ใส่สีน้ำตาลแบบเป็น base ทานไปก่อนนะคะ ทาตรงเปลือกเข้าตาให้มันมีบล็อกตานะคะ แล้วก็ใส่ใต้ตาพร้อมนะคะให้มีความเชื่อมกันนะคะ ให้หน่วยตามันดูกลมโตบ่ตาตีบจนเกินไปนะคะ ใส่สีน้ำตาลค่ะ มาไล่จากทางตามาสู่กึ่งกลางตานะคะ เทคนิคการแต่งหน้าของเขาไม่ได้แบบแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆเดิมเนาะเพราะว่าเขาจะเริ่มจากสีแบบอ่อนๆก่อนแล้วก็ไล่สีเข้มๆเข้ามาจากหางตามาสู่กึ่งกลางตา แล้วก็ใส่สีวาวาวิบวิบแมงจังแมงกำเบี้ยเนี่ยนะคะทาตรงกึ่งกลางตาแล้วก็หัวตาขีตานะคะ แล้วก็ใส่แปรงสะอาดๆค่ะ blend ให้มันท่อกันฟุ้งๆนะคะ เมื่อนี้ค่ะเขาจะมีความแบบเปลี่ยนแปลงชนิดหนึ่งเขาจะกรีด liner ด้วย liner ของ Mistine นะคะอายไลเนอร์กรีดตาให้มันดูตากลมหน่วยโตสักหน่อยนึงนะคะ ระหว่างที่รอให้ liner มันแห้งนะคะ ก็ใส่ เอ็น วาย ซี มา contour หน้ากรอบหน้าให้มันชัดนะคะ เป็นการ contour หน้าเพื่อให้กรอบหน้ามันชัด หรือว่าตรงไหนที่เราต้องการที่จะให้มันแคบลงเขาก็ contour มันลงมานะคะเมื่อนี้ใช้ palette ของ Hourglass ค่ะสีอองตองนะคะ สีสวยสีแบบชมพูงามค่ะ ปัดเหนือตรงซานดังขึ้นไปนะคะ แบบเหนือซานน้ำหมากของเขาขึ้นไปอย่าต่ำกว่าซานน้ำหมากของเขานะคะอายไลเนอร์แห้งแล้วเขาก็มาดัดขนตากันค่ะเมื่อนี้ใช้ดัดขนตาของ Shiseido นะคะ แล้วก็ใส่มาสคาร่าของ Maybelline นะคะ ตัวนี้ผ่านไปจากประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละก็เป็นคราบหมีแพนด้ามาเลยทีเดียวนะคะ รู้สึกว่าเออเขาบ่เหมาะกับมาสคาร่าอีหลีเนาะจากนั้นค่ะมาทาลิปกันค่ะวันนี้ใช้ลิปทีคอนเซ็ปต์ซันดานะคะ สีสวยค่ะสีนี้สีชมพูอองตองอองตองอีหลีค่ะอองตองสมกับเอ่อไว้เฮานะคะยี่สิบขบเพาะนะคะ สวยค่ะจากนั้นเขาก็เพชรผมค่ะ ผมเขาประมาณเท่านี้นะคะ ผมดัดลอนคู่นะคะร้านสวยแล้วเรารู้สึกว่าสวยประมาณเท่านี้นะคะก็ประมาณเท่านี้ค่ะสำหรับแต่งหน้าคลิปแก้แห้งของเขานะคะเขาจะกลับชัยภูมิกันแล้วนะคะเขาก็ขับรถออกจากที่พักนะคะกลับไปตามรายทางค่ะ ประมาณเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปการแต่งหน้าแก้แห้งของเขานะคะ แล้วก็จบที่เป็นการทัวร์ชิงฉับของเขาประมาณเท่านี้นะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ